ทุกคนเราไม่ชอบไปคอมเมนต์นี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยรอให้ดู คือเมนต์นี้เลยคุณ ก็คือเขามาบูลลี่เรานะทุกคนห้าห้าผู้ติดตามเหลือ สี่สิบเก้าเก้าแล้วทุกคน แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ เรามาเห็นไอคอมเมนต์เนี้ยแบบว่าไม่อยากกินข้าวเลยอะแบบว่ากำลังกินข้าวพอเลื่อนมาเจอไอคอมเมนต์เนี้ย คือบอกว่า อยากจะทุบจานข้าวให้แตกไปเลยอะว่าเฮ้ยมาด่าเราทำไมอะ เออแล้วก็อยู่ของเราดีๆป่ะ แล้วก็ เห็นไหม ก็มีคนมาแถมเห็นไหมคนอื่นเขามาด่าใช่ไหมแล้ว อีหานี่บอกว่าทำไมเหรอครับสี่สอง ไม่ใช่เลขสี่ ใครสี่สอง โอ้ย ปวดหัว เดี๋ยวทุบไม่ได้หรอกเดี๋ยวเปลืองตังค์ ก็ ทุกคนก็ฝากกดติดตามให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะ ถ้ากดติดตามให้อ่ะ ถ้ากดติดตามให้เราจะซื้อกล่องจุ่มอันเล็กมาประมาณหรือว่า สี่ห้าอันนี่แหละเออจะมารีวิวให้ทุกคนนะแต่ว่าเราต้องเอาเงินด้วย บัญชีออกมา ไปนะ ก็จบแค่นี้แหละบ๊ายบาย